วันนี้ผมมีข่าวคืบหน้าเกี่ยวข้องกับฝีดาษลิงนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งคาดว่าเป็นโชคดีของคนเราด้วยนะครับว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับเคสนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับสวัสดีครับวันนี้ผมมีข่าวคืบหน้าเกี่ยวข้องกับฝีดาษลิงนะครับแล้วก็เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งคาดว่าเป็นโชคดีของคนเราด้วยนะครับว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกับเคสนี้ผมก็จะมาเล่าให้ฟังเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเคสฝีดาษลิงที่ได้รับการวินิจฉัยที่อเมริการักษาอยู่ที่โรงพยาบาล Massachusetts General Hospital นะครับก็ได้รับการปล่อยตัวกลับบ้านเรียบร้อยแล้วโดยที่ไม่มีปัญหาอะไรข้างเคียงนะครับส่วนรายละเอียดนั้นเขาไม่ได้เปิดเผยเพราะว่ามันเป็นความลับของผู้ป่วยนะฮะเคสเคสนี้เนี่ยก็สืบมาได้ว่าเขามีการเดินทางไปที่แคนาดาแต่ว่าเราไม่ได้เจอว่ามีประวัติสัมผัสอะไรอย่างอื่นนะครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยก็คือว่าเคสนี้นะฮะต่อให้เขาไปสัมผัสมาหลายคนเราก็ยังไม่เจอว่าคนที่ไปสัมผัสเขาได้รับการติดเชื้อฝีดาษลิงนะครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่น่ายินดีอย่างหนึ่งแล้วก็สายพันธุ์ที่เขาเป็นเนี่ยก็คือสายพันธุ์ West Africa ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่อาการไม่ค่อยรุนแรงนะครับเมื่อเทียบกับอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือสายพันธุ์ของ Central Africa หรือว่าสายพันธุ์คองโกเบซินนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีว่าปัจจุบันในโลกนี้นะครับเท่าที่เราทราบกันน่าจะเป็นสายพันธุ์ West Africa เป็นตัวที่ระบาดเป็นหลักนะฮะซึ่งสายพันธุ์นี้มันไม่ค่อยรุนแรงนะครับ ฝีดาษลิงโดยทั่วไปอัตราการตายเนี่ย จากที่รายงานตรงแถบประเทศแอฟริกาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของแอฟริกาเนี่ยเราต้องยอมรับว่าประเทศแถบนั้นเนี่ยระบบสาธารณสุขเนี่ยอาจจะไม่ทั่วถึงเท่าที่ควรนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามันไม่มียาอะไรรักษาตัวนี้ได้ชัดเจนนะครับ ทีนี้ ขณะที่เมืองและประเทศกลุ่มที่บริการสร้างสาธารณสุขเนี่ยยังไม่ทั่วถึงเนี่ยมีการตาย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าเรามีบริการสาธารณสุขทั่วถึงมันน่าจะน้อยไปกว่านั้นอีกนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีขึ้นมาอย่างหนึ่งนะครับ ต่อมาเราลองย้อนกลับไปดูว่าในอดีตเนี่ยที่อเมริกามีการระบาดอะไรมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ แน่นอนว่าเนื่องจากทั่วโลกเนี่ยนะครับมันมีการระบาดที่เพิ่มขึ้นมาว่าเออที่ประเทศอังกฤษมีการรายงานนะครับว่าเนี่ยมีการระบาดของอันนี้ทั้งทั้งที่คนไข้ไม่ได้ไปอยู่ที่แอฟริกามาก่อนนะครับไม่ได้มีประวัติเดินทางก็เลยเป็นที่สนใจขึ้นมาว่าเออทำไมมันเป็นเช่นนั้นนะครับก็นำมาสู่เคสที่เราสงสัยนะครับคือเวลาที่คนเรามาด้วยอาการอ่อนเพลียมีไข้แล้วก็หลังจากนั้นผื่นตามมาแน่นอนว่าปัจจุบันเราก็ต้องสงสัยเรื่องของฝีดาษลิงนอกเหนือไปจากไวรัสอื่นๆหรือว่าโรคอื่นๆซึ่งสามารถจะทำให้เกิดไข้และผื่นได้นะครับทีนี้ถ้าย้อนไปที่อเมริกาเนี่ยการระบาดใหญ่ครั้งแรกเลยก็คือปี สองพันสาม ซึ่งจริงๆก็เป็นครั้งแรกที่ฝีดาษลิงมันออกนอกแอฟริกาแล้วก็ไปสู่ที่ประเทศอเมริกาด้วยนะครับ ทีนี้ การระบาดครั้งนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับมันเกิดขึ้นได้เพราะว่ามีการส่งสัตว์จำเพศพวกสัตว์ฟันแทะนะครับจากกานามาที่อเมริกานะฮะแล้วสัตว์ฟันแทะเหล่านี้นะครับพวกกระรอกพวกหนูในพวกนี้นะครับมันก็เอาเชื้อมาแพร่ให้กับกระรอกหมาหรือกระรอกดินนะฮะซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่า prairie dog นะครับ prairie dog เนี่ยไม่ใช่หมานะครับแต่มันเป็นกระรอกอย่างหนึ่งนะครับแล้วตัวกระรอกตัวนี้ก็ไปแพร่ให้คนทีหลังนะฮะคนที่มีประวัติว่าไปเล่นกับกระรอกพวกนี้ไปโดนมันข่วนมันกัดหรือว่าไปทำความสะอาดกรงที่มันอยู่เนี่ยนะครับหรือว่าไปทำความสะอาดพวกอุจจาระของมันพวกนี้ก็ติดมานะครับแล้วติดมาตอนช่วงนั้นเนี่ยคือ สี่สิบถึงห้าสิบ คนเลยทีเดียวนะฮะแต่ทุกคนเนี่ยก็ไม่ได้มีอาการอะไรที่หนักหนาสาหัสอะไรแต่อย่างใดนะครับแล้วที่สำคัญคือพอติดจากตัวกระรอกหนูมาแล้วเนี่ยนะครับ กระรอกดินกระรอกกระรอกหมานะครับกระรอกดินนะครับติดมาแล้วนะครับก็ ไปสัมผัสกับคนอื่นๆทั่วไปในในครอบครัวของเขาแต่ว่าเราไม่พบว่าคนเหล่านั้นมีการติดไปนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้อย่างหนึ่งว่าโอเคมันอาจจะไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ตอนแรกเราคิดกันแล้วนะครับเพราะว่าเราจะสังเกตว่าคนที่เป็นสายพันธุ์นี้เนี่ยก็ถ้าไปสัมผัสกับคนอื่นใกล้ชิดนานๆมันก็น่าจะแพร่ไปเยอะแยะแล้วจริงไหมครับแต่ว่ามันกลับไม่ได้แพร่อย่างที่เรา กังวลนะครับ อีกอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะเคยเห็นข่าวบ้างนะครับเพิ่งออกมาว่ามันเจอความเสี่ยงอย่างหนึ่งก็คือคนที่เป็นชายรักร่วมเพศนะฮะอาจจะเป็นความเสี่ยงแต่ มันไม่ได้เป็นเพราะว่าความรักร่วมเพศนั้นทำให้เกิดความเสี่ยงต่อการเป็นฝีดาษหรอกครับฝีดาษลิงนะฮะแต่ความเสี่ยงก็คือการที่เราจะต้องใช้เวลาอยู่ใกล้ชิดใครสักคนซึ่งมีฝีดาษลิงอยู่ในตัวนะครับนั่นต่างหากที่ทำให้เกิดการติดเชื้อมาได้นะครับไม่ใช่เป็นเพราะว่าการเกิดการรักร่วมเพศในชายรักชายนะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ปัจจัยเสี่ยงแต่ว่าปัจจัยเสี่ยงอยู่ที่ว่าการไปอยู่ใกล้กับคนที่เขาเป็นมากๆนั่นเองนะครับ ทีนี้มันสามารถติดได้อย่างไรนะครับอย่างที่ผมเคยกล่าวไว้ในวิดีโอก่อนนะครับปัญหาของการติดในเรื่องของฝีดาษลิงเนี่ยมันจะต่างจากโควิดอย่างหนึ่งก็คือว่ามันจะมีการสัมผัสเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับคือถ้าเกิดว่าคนไข้เนี่ยยังมีผื่นอยู่ตามตัวนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยถ้าเกิดว่าพวกผื่นเขาไปมีน้ำเหลืองมีอะไรออกมาเนี่ยนะครับแล้วก็ใส่เสื้ออยู่แล้วเสื้อตัวนั้นเนี่ยมีเชื้อติดอยู่หรือเขาไปนั่งตรงไหนแล้วแขนมีผื่นไปแปะอยู่ตรงนั้นนะครับแปะอยู่ตรงที่พนักเก้าอี้ตรงที่วางแขนหรือว่าผ้าม่านโต๊ะหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วถ้าเราไปจับโดนเนี่ยมันสามารถติดเข้ามาได้เลยนะครับ ถ้าเรามีแผลที่มือแม้แต่นิดเดียวหรือแผลที่ผิวหนังแม้แต่นิดเดียวแม้กระทั่งเรามองไม่เห็นมันก็จะสามารถทำให้เชื้อสามารถเข้าทางนั้นได้นะครับมันไม่ได้เข้าทางอื่นนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งที่แตกต่างไปแล้วก็เราจะหยิบจับอะไรก็ต้องระวังแล้วนะว่ารอบๆเรามีคนที่เป็นมาหรือมาจับก่อนหรือเปล่านะครับเพราะเชื้อมันก็อยู่ตรงนั้นได้นะฮะ ส่วนเรื่องของการที่ติดทางทางเดินหายใจหรือว่าพวก droplet ต่างๆหรือว่าพวกสิ่งคัดหลั่งต่างๆนะครับการใส่หน้ากากให้กับคนที่เขาเป็นเนี่ยก็สามารถแพร่ป้องกันการแพร่เชื้อได้ดีมากนะครับส่วนคนที่ใส่หน้ากากอยู่แล้วก็สามารถป้องกันได้ดีนะครับถ้าเกิดว่าหลายๆคนใส่หน้ากากเพื่อป้องกันโควิดมันก็จะสามารถป้องกันโรคฝีดาษลิงได้เช่นกันนะครับแต่ที่สำคัญคือจะต้องระวังเรื่องการสัมผัสเพราะว่าการสัมผัสแน่นอนว่ามันอาจจะเข้าทางผิวหนังเราได้เลยนะครับเช่น เอ่ออย่างโควิดเนี่ยเราเราจะไม่ติดทางผิวหนังนะครับเราจะติดโดยที่แบบมือไปสัมผัสเชื้อแล้วอาจจะมาโดนบริเวณตาบริเวณจมูกอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นฝีดาษลิงเนี่ยมันเข้าไปตรงไหนก็ได้ที่เป็นผิวหนังเราเลยนะครับต่อให้มันมีรอยเล็กๆนิดเดียวที่เรามองไม่เห็นมันก็ติดเข้าไปเลยนะครับ นี่คืออย่างหนึ่งซึ่งจะแตกต่างจากโรคโควิด สิบเก้า นะครับ อีกอย่างหนึ่งซึ่ง หลายๆคนคงอาจจะเคยได้รับข้อมูลอย่างหนึ่งซึ่งเป็นการแชร์ไปนะครับว่าคนที่ฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกา หรือ Johnson แอนด์ Johnson นี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด ตัวฝีดาษลิงระบาด โดยอันนี้เนี่ยออกมาจากกลุ่มต่อต้านวัคซีนคนหนึ่งนะครับ ผมจำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะน่าจะชื่ออเล็กซ์โจนเนี่ยของที่อเมริกาเนี่ยนะครับเป็นคนต่อต้านวัคซีนตัวยงแล้วก็เป็นคนที่ให้ข้อมูลผิดพลาดเยอะแยะไปหมดนะครับเขากล่าวว่า ตัววัคซีนของ ตัว แอสตราเซเนกา เนี่ยมันทำมาจากอะดีโนไวรัสของลิงชิมแปนซีนะครับแล้วก็เพราะว่าอย่างนี้เนี่ยแหละมันเป็นการเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ คนเอา ดี เอ็น เอ ของลิงชิมแปนซีไปฉีดให้คนนี่ไงคนหนึ่งถึงจะเป็นฝีดาษลิงนะครับ ซึ่งจริงเนี่ยผมมองแล้วก็ ก็ตลกดีนะครับว่าเขาคิดไปได้ถึงขนาดนั้นคนที่เราจะต่อต้านก็หาอะไรมาต่อต้านจนได้นะครับคือการที่เราใช้ตัวอะดีโนไวรัสที่มาจากลิงเนี่ยข้อแรก อะดีโนไวรัสที่มาจากลิงถูกทำให้ไม่สามารถแพร่พันธุ์ได้นะครับ ดี เอ็น เอ ของมันเข้าไปในร่างกายเรามันก็ไม่ได้เพิ่มเติมจำนวน ดี เอ็น เอ แต่อย่างใดอันนี้อันที่หนึ่งนะครับอันที่สองมันไม่ได้มีเชื้อฝีดาษลิงปนอยู่ในวัคซีนนะครับดังนั้นมันเป็นไปไม่ได้ที่จะแพร่ และอันที่สามสมมุติว่ามันเป็นฝีดาษลิงอยู่ในนั้นจริงๆนะครับป่านนี้ เราฉีดฝีดาษลิงเข้าไปในคนตรงๆเนี่ยแน่นอนอย่างอย่างที่เมื่อกี้ผมบอกว่าฝีดาษลิงมันติดง่ายมากเวลาที่เข้าไปในแผลนะครับถ้าวัคซีนมีเชื้อฝีดาษลิงจริงแล้วคุณฉีดเข้าไปขนาดนั้นเนี่ยคนเป็นหลายร้อยล้านที่ได้วัคซีนแอสตราเซเนกามีอาการไปตั้งแต่ตอนฉีดภายในไม่กี่วันแล้วล่ะครับนะ หรืออย่างดีก็ สองสาม อาทิตย์คุณควรจะมีฝีดาษลิงเพิ่มขึ้นมาแล้วดังนั้นถ้าเราดูจากข้อมูลอย่างเงี้ยชัดเจนว่าเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นคำกล่าวที่ปลอมมากๆนะครับคนที่เอามากล่าวนี่ก็คงมาผิดแน่ๆอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นผมก็รู้สึกว่าเออขำกับเรื่องพวกนี้แต่ว่าที่แปลกใจอย่างหนึ่งก็คือมีคนเชื่อซะด้วยนะครับซึ่งคนเชื่อนี่ก็บางทีเขาก็ไม่ได้พิจารณาอะไรให้ถี่ถ้วนนะฮะอันนี้ก็อยากจะฝากแชร์ไปด้วยว่าเออมัน มันเป็นกรณีแบบนี้นะครับ อ่า ทีนี้ มีอย่างอื่นอะไรอีกไหมซึ่งเกี่ยวข้องกับตัว เรื่องนี้อ้อมีเรื่องของปลูกฝีอย่างหนึ่งนะครับสมัยก่อนเนี่ยนะครับประเทศไทยก็มีการปลูกฝีเพื่อที่จะป้องกันเรื่องของฝีดาษหรือไข้ทรพิษนะฮะหรือ smallpox ซึ่งมันเป็นเชื้อคนละชนิดกันกับตัวเชื้อฝีดาษลิงนะครับแต่ว่ามันสามารถที่จะมีภูมิต้านทานปกป้องซึ่งกันและกันได้นะครับโดยไอตัวการที่เราได้รับการปลูกฝีเนี่ยที่ประเทศไทยรู้สึกว่าจะยกเลิกไปประมาณสักปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับคนที่เกิดหลังจากนั้นก็จะไม่ได้รับการปลูกฝีนะครับปัญหาก็คือปัจจุบันเราคิดว่าคนที่ได้รับการปลูกฝีเนี่ยภูมิต้านทานจะอยู่ตอนนี้ยังไม่ทราบแน่นอนแต่คาดว่าคงจะมีบ้างที่ประมาณสิบปีหลังจากการปลูกฝีนะครับคงจะมีบ้างนะบ้างนี่แค่ไหนก็ไม่มีใครทราบครับเพราะว่ายังไม่ได้มีการศึกษานะครับหรืออาจจะมากหรืออาจจะน้อยหรืออาจจะหายไปเลยก็ได้นะครับ ดังนั้นปัจจุบันแน่นอนว่า สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม มันเลยมาเกินสิบปีเนี่ยแน่แน่นอนแล้วนะครับดังนั้นเราอนุมานได้ว่าปัจจุบันถ้ามีฝีดาษลิงระบาดจริงๆในประเทศไทยทุกๆคนก็ไม่มีคนไหนที่มีภูมิต้านทานที่เพียงพอแล้วก็อาจจะจำเป็นจะต้องทำการฉีดวัคซีนหรือปลูกฝีซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งซึ่งอยากจะเอามาเล่าให้ฟังนะครับ อย่างไรก็ตามเท่าที่เราดูข้อมูลทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการระบาดด้วยสายพันธุ์เวสต์แอฟริกาซึ่งอาการไม่ค่อยรุนแรงอันที่สองโอกาสการตายในขนาดที่อยู่ประเทศแอฟริกาซึ่งระบบสาธารณสุขไม่ดีเนี่ยมันยังแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ในประเทศอื่นน่าจะต่ำกว่านั้นซึ่งก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับทุกๆคนหายได้นะครับแล้วก็จากที่เราดูการระบาดครั้งก่อนๆที่ผ่านมายังไม่ได้พบว่ามีการติดต่อจากคนสู่คนแบบ เป็นหลักนะครับจะมีจากการติดจากสัตว์ไปสู่คนซะเป็นส่วนใหญ่นะครับส่วนคนจะไปติดสัตว์แล้วสัตว์จะไปติดคนได้อีกหรือเปล่าอันนี้ยังไม่ได้ทราบอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ต้องรอดูการศึกษาต่อไปนะครับ ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นการระบาดปี สองพันสาม หรือปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่อเมริกามีสองเคส สองเคสนั้นคือไปไนจีเรียมานะครับแล้วก็ ระบาดกลับมาแต่ปัญหาก็คือว่า คนสองคนเหล่านั้นที่ไปไนจีเรียและกลับมาที่อเมริกาเนี่ยก็มีประวัติสัมผัสกับคนที่อยู่บนเครื่องบินโดยสารคนที่อยู่ในครอบครัวนะครับปรากฏว่าคนเหล่านั้นไม่มีคนไหนสักคนที่ติดฝีดาษลิงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่โชคดีแล้วก็เป็นการบอกว่ามันอาจจะไม่ได้ติดยากมากขนาดนั้นแล้วถ้าไม่ได้อยู่ใกล้ๆคนที่เขาเป็นฝีดาษลิงอยู่ตลอดเวลาอย่างถ้ากรณีอย่างชายรักชายเนี่ยโอเคอาจจะมีอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะครับมีโอกาสติดเพิ่มขึ้นกว่าอย่างอื่นหน่อยนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งซึ่งเราจะบอกได้ว่าเออมันไม่ได้แบบน่ากลัวขนาดนั้นแล้วนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือต้องป้องกันระวังเรื่องของการสัมผัสให้ดีนะครับเพราะว่าการสัมผัสจะเป็นทางหนึ่งซึ่งมันไม่สามารถกันได้ด้วยการใส่หน้ากากธรรมดาถูกไหมครับการเช็ดแอลกอฮอล์อาจจะช่วยนะครับแต่ว่าถ้าท่านจะเช็ดมันก็ต้องเช็ดได้ทุกทุกส่วนของร่างกายนะครับเพราะว่าบางทีเราเอาส่วนแขนเราไปวางไว้บน โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วโต๊ะเกิดมีคนที่มีฝีดาษลิงมาวางไว้ก่อนหน้านี้มีน้ำเหลืองเราเราบังเอิญมีแผลแล้วเราไม่ตูไม่รู้ตัวแผลมองไม่เห็นมันเข้าไปใน ผิวหนังแล้วก็เป็นแล้วนะครับอ่าตรงนี้ก็เป็นสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่ง มีทั้งข่าวดีแล้วก็สิ่งที่เราอยากจะป้องกันต่อไปแต่อย่างไรก็ตามก็ต้องดูรอรอดูต่อไปในอนาคตว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ